พี่ท็อปรถเป็นอะไรเปล่าเนี่ยพี่
ไม่รู้อ่ะแต่เวลาขับอ่ะเครื่องมันดังแปลกๆไม่รู้เป็นอะไรเออว่าแต่การมาหาพี่มีอะไรปะ
พรุ่งนี้ผมว่าจะไปงานแต่งน้องสาวผมหน่อยไงเลยว่าจะมาขอยืมรถพี่สักหน่อย แต่ดูเหมือนว่าคงจะไม่ได้แล้วแหละ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวเข้าอู่ซ่อมก็เรียบร้อยแล้ว
โอเคพี่
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับช่าง
วันหลังมาใหม่นะครับ
ที่รัก เมื่อกี้คุณได้เก็บค่าซ่อมเขาไหม ไม่ได้เก็บอีกแล้วสินะ คุณคิดว่าอู่ของเราอะเป็นอู่การกุศลซ่อมรถให้ฟรีหรือไง ค่าผ่าตัดพ่อไม่ต้องใช้เงินใช่ไหม ฉันถามคุณเนี่ยตอบสิ
ถิง
วันนี้รถมาที่ร้านเราอะก็สิบกว่าคันแล้ว อะไรที่เปลี่ยนได้คุณก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้ลูกค้าค่าซ่อมเล็กๆน้อยๆอะคุณก็ไม่ยอมเก็บ ฉันขอร้องอะคุณอะเลิกทำตัวเป็นคนดีสักทีเถอะ ค่าเช่าบ้านอะก็ยังค้างอยู่ค่าผ่าตัดพ่ออะคุณก็ยังหาไม่ได้ที่คุณทำอยู่เขาไม่เรียกว่าคนมีน้ำใจเขาเรียกคนโง่คุณเข้าใจไหม
รถเขาก็ไม่ได้พังนี่ซ่อมเล็กๆน้อยๆก็ขับได้แล้วจะให้หลอกลูกค้าให้ไปเปลี่ยนอะไรแพงๆทำไม
ฉันไม่พูดคุณไม่พูดใครมันจะไปรู้
ผมรู้ไงผมรู้อยู่แก่ใจ ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลป้าวันนี้นายอยู่อู่หรือเปล่า
อยู่ครับอยู่ครับ
อืมพอดีรถพี่มีปัญหาอยากให้นายช่วยไปดูหน่อยนายว่างปะ
อ๋อ ว่างครับว่างครับเข้ามาได้เลยครับพี่เข้ามาได้เลยครับ
โอเคโอเค
ครับครับครับ
ใครโทรมา ฉันถามเนี่ย
ถิง คุณเลิกบ่นสักทีได้ไหม พอดีว่ารถของพี่ท็อปอะมีปัญหาเลยอยากให้ผมช่วยดูอาการให้
คนที่ขับรถเกียร์ใช่ไหมครั้งเนี้ยคุณต้องเก็บค่าซ่อมนะ รถแพงขนาดนั้นน่ะซ่อมทีอ่ะก็น่าจะหลายหมื่นคุณอ่ะต้องเช็คให้หมดทุกซอกทุกมุมอะไรที่เปลี่ยนให้เขาได้อ่ะก็เปลี่ยน รุ่นพี่คุณรวยขนาดนั้นน่ะจ่ายแค่เนี้ยสบายสบายอยู่แล้ว
ผม ผมทำไม่ได้หรอก
ฉันไม่สนถ้าคุณไม่ทำอ่ะก็หาค่าผ่าตัดพ่อเองละกัน
เอาพี่ท็อปมาแล้วเหรอครับเดี๋ยวผมดูให้ว่าตรงไหนมีปัญหา
ได้ฝากด้วยนะ
เดี๋ยวพี่นั่งก่อนเลยครับ พี่ท็อปดูเหมือนว่าเครื่องยนต์พี่จะมีปัญหาจริงๆอย่างอื่นอ่ะผมดูแล้วไม่มีปัญหาอะไร
อืม แล้วนายคิดว่าพี่ควรซ่อมหรือว่าเปลี่ยนดีวะ
ถ้าอาการไม่หนักก็พอซ่อมได้ถ้าอาการหนักจริงก็ก็คงต้องยกเครื่องใหม่ทั้งชุดนะครับ
แล้วถ้ายกเครื่องใหม่ทั้งชุดราคาประมาณเท่าไหร่
ถ้าเบิกจากศูนย์ก็น่าจะประมาณแสนห้า ยังไงเดี๋ยวผมดูให้อีกทีแล้วกันนะครับ พี่ท็อป ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์พี่จะมีปัญหาจริงๆนะ
อืมแล้วตกลงพี่ต้องเปลี่ยนใหม่ไหม
เออไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับเดี๋ยวผมซ่อมให้น่าจะใช้เวลาไม่นานพี่ท็อปนั่งรอก่อนนะครับ
อืม thank you นะเว้ย
โง่อย่างเงี้ยค่าผ่าตัดพ่อคุณหาได้ยังจับใจตัวเองดูสิทำงานสุจริตอ่ะได้เงินเหรอตอนเนี้ยจนจะตายอยู่แล้วข้าวก็ยังไม่มีอยู่กินแล้ว โง่จริงๆเลย
พี่ท็อปเราจะไม่เข้าไปห้ามหน่อยเหรอ
ให้สามีภรรยาเขาคุยกันอะเราอย่าเข้าไปยุ่งเลยเพราะบางทีเราเข้าไปยุ่งเรื่องอาจจะขยายใหญ่กว่าเดิมก็ได้ พวกเขาสองคนอะอยู่กินด้วยกันมานานเดี๋ยวเขาก็เคลียร์กันได้เอง
ฟ้า
นายเป็นอะไรหรือปะ
เปล่าครับพี่ ผมแค่ไม่เข้าใจว่า คนสมัยเนี้ยเป็นอะไรกันไปหมด ที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี้ย ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากได้ตังค์ผมอยากได้ตังค์ผมอยากได้ตังค์สิพี่ผมอยากเอาตังค์อะไปรักษาพ่อ ผมทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคิดดีทำดีไม่เคยคิดที่จะโกงเงินลูกค้า มีอะไรช่วยเหลือกันได้ผมก็ช่วย แต่กลับโดนมองว่าเป็นคนโง่ ผมไม่เข้าใจจริงๆมันเป็นเพราะอะไรครับพี่
ฝ่า นายอ่ะไม่ได้โง่แต่นายกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องเพราะในสังคมปัจจุบันที่ใครหลายคนอ่ะมักเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมมันเลยทำให้หลายคนอ่ะเลือกที่จะเห็นแก่ตัวไม่ซื่อสัตย์เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดแต่นายลองคิดดูสิถ้าคนในสังคมอ่ะมีคนแบบนายอยู่เยอะๆคนที่เอื้อเฟื้อมีน้ำใจและซื่อสัตย์ต่อกันอ่ะโลกมันจะน่าอยู่ขึ้นขนาดไหน นายอ่ะทำดีแล้วทำต่อไปเถอะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ท็อป
แต่บางทีอ่ะการเป็นคนโง่ก็ดีเหมือนกันนะถึงเราจะฉลาดน้อยแต่เราก็ไม่เคยหลอกลวงใครจริงไหม เดี๋ยวนายซ่อมไปก่อนนะ
อันนี้กุญแจรถ อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับพี่
ไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวพี่มา การไป
พี่ท็อป เงินเยอะขนาดนี้ เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ได้เลยนะ
ไม่เยอะหรอกเพราะความซื่อสัตย์ของนายอ่ะ มันคุ้มค่าที่จะจ่ายเงินก้อนนี้
อะไรที่เปลี่ยนให้เขาได้อะก็เปลี่ยน รุ่นพี่คุณรวยขนาดนั้นอะจ่ายแค่เนี้ยสบายๆอยู่แล้ว
ขอบคุณมากนะครับพี่
ไปไว้
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ